สวัสดีครับพวกผมนะเจ้าพ่อมีเกมไหมครับใน Minecraft One Piece The Pirate Age ครับวันนี้ครับอยู่กับผมคนเดิมนะไม่มีใครมาเพิ่ม แต่ก็อยู่กับบ้านผมฮะ <laughs> แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่บ้านครับโอเคเรามาลุยกันต่อเลยด้วยครับ เอออย่าพูดพร่ำทำเพลงมากฮะรู้สึกว่าผมจะมีกล่องหนึ่งกล่องครับจากคราวที่แล้วแต่คีนะฮะก็ได้มาแล้วนะครับไปค้นหา เอ่อทองรู้สึกว่าจะขุดลงไปอยู่แถวไหนวะ เออไม่ใช่แถวนี้ก็ฝั่งนู้นเลยฮะขุดไปแล้วก็ย้ายมาเพราะว่าเจอไอตัวตัวบ้าอะไรไม่รู้ฮะ <laughs> แม่งลุมผมแบบกระจุยกระจายนะโอเคอย่างแรกครับเดี๋ยวขอหาที่สถานที่เปิดกล่องก่อนครับหน้าประตูเนี่ยฮะโคตรเทพ โอเคเปิดกล่องจึ๊บอ้าว <laughs> ถุยนั่นเปิดประตู <laughs> กินดีๆครับ แหม โอเคปึ๊ส โอ้โห เออ ไว้อะไร เปิดสองกล่องไม่ได้อะโอเคโหแม่งร้องไห้แป๊บครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามี ไอรอนครับปลอบใจ แต่ <laughs> แต่ไม้เริ่มหมดว่ะครับเออขอตัดไม้ก่อน อ่า drop อะไรด้วยครับ เหมือนจะไม่ใช่ของ drop นะครับรู้สึกว่า อืมมันน่าจะเป็น skill นะฮะโอเค ไหนดูซิครับว่ามีอะไรบ้าง skill โอ้ ขึ้นมาเต็มเบย เนี่ยเหมือนเราจะวิ่งอ๋อ fall damage ครับคือตก ช่างมันฮะ <laughs> อย่าพูดพูดอะไรมากโอเค ไปก่อนครับเอาไม้เอาไม้ทุบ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 อ้าว drop อีกอะอ้าวไม่ใช่ drop น่าจะเป็น skill อย่างที่ผมว่าโอเคปิดมันไปก่อน นะ จะสร้างบ้านแถวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สัตว์ดุร้ายครับเดี๋ยวเรามองหาก่อนไม่มีครับ ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมฮะเอ้า skill หาย เป็น fishman กับนี่เหมือนเดิมครับอ่า แล้วค่าโดริกิขึ้น <laughs> ศูนย์เท่าเดิมโหเสียใจมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เอาไม้นี้ชอบไม้นี้มากกว่าครับเป็น ไม่ชอบไม้ขาวเท่าไหร่ฮะ แหม ไปตรงนู้นมีตัวอะไรด้วยอ๋อไม่ใช่ตกใจหมด แล้วตรงนู้นก็มี pumpkin ครับไกลๆนู่นเลยแอะเดี๋ยวค่อยๆไปเอาครับเราจะทำฟาร์ม ไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวจะเอา pumpkin ฮะมาใส่หัว หัวหนวดขาวอร่อยเหลาอย่างเงี้ยแล้วไปกระตืบไอ้พวกนั้นฮะ แบบให้มันหลอนเออนี่ไงครับแผนการ <laughs> โคตรมัวตัวครับโอเคตัดไม้ก่อน สิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตในโลกวันพีซอ่ะ โอเคตอนนู้นมีเรือเหมือนเราจะทลายมาแล้ว โอเคผมว่าเตียงเตียงอยู่ที่เดิมอ่ะนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ ไม่สร้างนะฮะแถวนี้คิดว่าสร้างที่อื่นดีกว่า อืมแถวนี้นั่นไง <laughs> มันวาร์ปหายไปแล้วครับโอ้โหโอเคไปดีกว่า โลกแห่งนี้ช่างโหดร้ายยิ่งนัก ไปไปไปดีกว่าครับผมว่าไปตะลุยหาผลปีศาจผลแรกเลยดีกว่า โอ้โหนี่เปิดมาสามกล่องนี่แทบร้องเลยครับ บ้าเจ้าโหนี่มีโกโก้ด้วยฮะโกโก้แล้วผมมี sugar cane ด้วยนะ เก็บไปก่อนครับเผื่อได้ใช้อะไรโอ้หมู โอเคกำลังอยากได้เนื้อมากินครับ รู้สึกว่าก้อนกลมๆข้างบนฮะพอเราขึ้นไปครับมันจะดูดเราติดฮะโอเคเอาแต่อะไรน้องหมูขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อครับขอเนื้อพี่ครับขอเนื้อเอ้าดรอปไม่ใช่ดรอปครับ skill โอเคเจอฐานตรงนี้ด้วยครับไม่เป็นไรไม่เอา กลับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตรงนี้แบบหืมจับแมวเขา seed นี้ เออสำหรับใครที่อยากรู้ seed ฮะ <laughs> พิมพ์ไว้ก่อนครับดักไว้โอเค seed นี้ครับดูไว้ เนี่ยถ้าอยากได้นะครับไปแล้วครับดำน้ำจุ๊บ โอ้เกิดการตกนิดนึงขออภัย เอออือหือเรือสักลำนั่นไงครับเจอเลยครับมารีนสองลำอ่าเรือใหญ่ด้วยโอ้โหแจ่มครับแจ่มเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มีกล่องเนี่ยฮะใช่เรือใหญ่บอไม่ใช่เรือใหญ่ครับเรือเล็ก อ่ะเราตีแล้วนี่หว่า เสียดาย เสียดายใช่เรือลำนี้ไว้ที่เรายังไม่ได้ทุบกล่อง อ่าใช่ด้วยครับ เรือโคบี้ลำแรกที่เราเจอนะฮะแต่ไม่ได้ทุบกล่องไปครับโอเค ได้กล่องมาแต่รู้สึกว่ากล่องเงินผมหายไปกล่องนึงว่ะ จากคราวที่แล้วโอ้โหนี่ไงไอสัตว์ดุร้ายตัวนี้ครับผมที่ผมไม่อยากแบบ วางไอ้นายเราพวกกันไม่เหรอโอเคเดี๋ยวผมลอง เป็นมันเนี่ยครับอืมอย่างเท่อะ ชอบมากเลยดูครับดูหน้า โคตรหล่อเลยครับ เดี๋ยวพูดมากโอเคเอ้าทำไมอ๋อเจอเรือแล้วครับเรือใหญ่หรือเปล่า เรือเล็ก อืมเรือเล็กคนจากฝั่งแล้วเนี่ย รู้สึกว่าวัดนี้ครับน่าจะลงวัดบังคับเรือไว้ผมด้วยนะ โอเคเราทุบแล้ว มาเรือโคบี้ด้วยฮะโคบี้ใหม่แล้วเหรอ ขอกล่องหน่อยโคบี้ กล่องเงินหรือเปล่าโอเคกล่องเงินเราเอา โคบี้จ๋าขออะไรแล้วกันแล้วเราไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมต้องหาไม่อยากขุดไม่อยากขุดทองว่ะ หาเรือใหญ่ๆกว่านี้ดีกว่าฮะแล้วนั่นตัวอะไรหรือ โอ้โห ไอชั่วนี่ถือดาบถือดาบ lightsaber ใช่หรือเปล่าแดงๆเอามาบวกกันหน่อยไหมโอ้ ดอบด้วย เยี่ยม โอเคกดกดกดอะไรวะ อ่ารู้สึกว่ามันจะแปลงร่างได้ด้วยครับเดี๋ยวเราค่อยแปลง แป๊บหนึ่งโอเคแป๊บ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 โอ้เจอเกาะ โอ้ กดผิดพลาด เอา มา นี่ไงเจอศัตรูโอ้โหมันวิ่งใส่โอ้ยหนูหนูวิ่งใส่พี่ อ่ะเกาะล้างครับ นี่มันรับเทลป่ะนี่ วิ่งวิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่โอ้โหนี่มันแหล่งรวมสรรพสัตว์ แกะแกะสักสามตัวได้ไหมโอเคเจอแกะ แกะสามสี่ตัวครับโอ้เยี่ยม มา ซีดมันแจ่มฮะ เยี่ยมครับ แล้วก็ได้อะไรไม่รู้ฮะ ไม่เป็นไร เราจะโยนโยนไอ้ซื่อบื้อนี้ทิ้งเฮ้ยเสียงอะไร นู่นไงตัวอะไรกอบบิน ถืออาวุธผมมันจะพมปะชาดะกับเราเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเนื้อแกะหรือเปล่า กินได้ไหมครับ กินสงสัยจะไม่เมานะ ขอไม่เมา โอเค ได้ต้องหลอดหนึ่งนะ อ๋อตรงนู้นมีฮะ จะต้องไปบวกกับมันแล้วหมึก เจ้าหมึกน้อย ข้าขอตีน้อย อือ โอเค เยี่ยมครับ อ๋อ ถ้าตีแล้วมันจะ unlock นี่หว่าแล้วเราใช้ไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหา เขาเรียกว่า อะไรข้างบนนั่นไง เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจทีหลังครับ หาพื้นที่เราก่อน เมื่อไหร่จะถึงฝั่งสักที เราออกจากฝั่งมานานแล้วนะเว้ย อยู่ที่ฝั่งเหมือนเดิม ไม่มีใครอยู่ โอ้โห มันจะไกลไปไหนครับ กดสามดูก่อน เยี่ยมนี่ เอา โอเค นั่นไงเจอเรือครับ เรือ เรือใหญ่ไหม โอ้โห เรือเล็ก อ้าว เกาะ หรือเราวนมาที่เดิมวะ เราเป็นเกาะคุ้นๆเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะ โอเค ได้เวลาขึ้นเกาะแล้วฮะ เยี่ยมเกาะนี้ โอ้ย ตรงนู้นครับมีเรือด้วย โอ้โห เรือเล็กแก อยากให้เรือใหญ่ๆอ่ะ อือหือ ศัตรูเรา ไอตัวนี้ก็น่าจะตีผมหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู ฮัลโหล โอ้โห ยังไม่ทันฮัลโหลเลย เอะอะฆ่าเนี่ย โหใจร้ายมันไปแล้วไปแล้ว งอนงอนไปแล้วดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่นะ วิ่งไม่ได้ครับ กินอาหารก่อน โอเค น้องหมูครับ น้องหมูช่วยชีวิต ข้าขอตีหน่อย มา ขอเนื้อ ขอเนื้อ เนื้อ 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 เยี่ยม โอเค อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน หมูน้อย แล้วขอตีหน่อย ตอบอะไรด้วย โอเค โอ้โห นี่มัน มันแหล่งรวมพลอะไร โอ้โห ไอ้นี่ อืม จะเอาจริงหรือ แน่ใจเนาะ โอ้โอ้ โอ้โอ้วิ่งนะครับ บอกเวลสิบสองถึงจะบวกได้อะโอเค ไปก็ได้ เออ อ้าว ชิบหายนะฮะ พระอาทิตย์ตกดิน โอ้ โอ้ ไปดีกว่า โห โลกนี้ช่างโหดร้าย ทำไมนี่มัน โอ้โห มันตัวบ้าอะไร ตอนแรกคิดว่า โอ้ ไปแล้ว ตอนแรกคิดว่า Enderman โอ้โห เจอหมอก หมอกปุ๊บ หมอกปุ๊บสลบไอ้หนู อือหือ โอ้เจ้าอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน creeper หรือเปล่าโอ้เจ้าเดี๋ยวมันไม่แรงเท่าไหร่อ่ะตายแต่ผมเมาเมาฮะตอนนี้ เรามาอยู่ที่ไหนโอ้โหเจอตัวว่าอะไรเนี่ย คนพิษแรงๆเอื้อ เออวิ่งแล้วลงน้ำผมว่าลงน้ำไวกว่า ไปแล้วฮะ คอมไว โอ้โห เราทำอะไรผิด นู่นนี่ครับอีกตัวหนึ่งอ้าวโห โอเคโอ้โหตัวบ้าอะไรวะเนี่ยสเกลสเกลสเกลแล้วไม่สเกลผสมกับบัวหรือเปล่า จะบ้าหรือสเกลผสมวัวโอ้โอ้โอ้โอเคเราเป็นมันเนี่ยครับเก่งกับการในน้ำจัดเลยจัดเลยอย่างนี้ โอ้ โอเคดำน้ำตี drop อะไรหรือเปล่าเอาไม่ drop ไปด้วยโอ้โหงอนเลย ตีปลาหมึกแฮน เออตัวอะไรโอ้โห creeper ครับเราจะเอาหมวก creeper ขอหมวก ขอหมวกโอเคได้หมวก creeper แล้ว เฮ้ยแต่มันตีแล้วมัน drop อะไรด้วยอะ เก็บแป๊บ อ้าว โอเคทิ้งมันก่อนครับ อุ้ย โอเค เดี๋ยวผมหาหาบ้านดีๆก่อนแล้วกันอุ้ยมันจะยิงไหมเหรอ โอ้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 พี่ผมขอโทษครับพี่ เอานู่นอะไรอ่ะนู่นโอ้ จริงจังๆแล้ว keep inventory ไปแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โห keep ไม่ได้ด้วยฮะ ชิบหายกลับมาเกิดที่เดิม โอเคโอ้โห มันทำไว้เมื่อกี้ครับมันทำไว้หนักมากเลยฮะ ผมเลือกเผาใหม่ก่อนแป๊บโอ้โห แล้วก็ผมก็ได้ไปหาของมาแล้วนะครับแต่บ้านก็ยังไม่ได้สร้างเหมือนเดิมครับได้ key มาสาม key เดี๋ยวไปดูของก่อน โอเคของจากเรือลำ นู่นเลยฮะ พาไปดูดีไหมโคตรไกลเลยว่ะแล้วก็ตายอีกทีนะฮะเดี๋ยวผม keep inventory ใหม่ก่อนครับ โอเคเดี๋ยว game rule ใหม่ก่อนครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว keep ฮะ keep keep inventory โอเค อ่ะอ้าว <laughs> ลืมไปไม่ได้เปิดแต่ผม keep แล้วนะ ก่อนตายครับก็เลยได้ของมาสามชิ้นโอเคเดี๋ยวเปิดกันก่อนดีกว่าครับเราจะไม่ซ้ำรอยเดิมคือตาย <laughs> ตายอย่างเดียวแต่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆฮะ อะไรวะเนี่ย ตัวบ้าอะไรโอ้ยมันถือมันถือเลยโอ้ย คนเลยแดงๆโอ้โอ้โอ้ fuck โอ้ เดี๋ยวครับผมต้องหาอะไรปิดบ้านแล้วฮะมันโหดร้ายเกินไป โอเคตรงนี้ผมว่าปลอดภัยแล้วนะเป็นเหมือง แล้วก็ตายครับรอบแรกเพราะว่า ตกตกไอ้นี่แล้วลาวาตรงนี้ครับแต่ก็ของครับมันก็ใส่กล่องไว้อยู่ข้างล่างตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไม่กล้าลงไปครับโอ้ยตัวว่าตัวแดงเดี๋ยวครับกลับดีกว่าครับ โอ้โหไอ้หนู เอาจริงหรือ ที่ไหน โอ้โหโอ้ย คีวิทอรี่แล้วดูสิครับว่ามันจะตกไหมฮะ รู้สึกว่ารอบแรกตกนะ รู้รู้จักกันไหม รู้สึกว่าเขาจะกลัวเรานะฮะ <laughs> ไปดีกว่าครับหรือว่ากลัวตัวข้างบนวะ ไอหัวแดงโอ้ ไปแล้วอุ้ยนั่นอะไรอีกนี่โอ้โห มันดง มันดงสิ่งมีชีวิตอะไรนักหนาวะ โอเค ไอ้ไอ้แดวเอ้ย โอเคโดตีโอ้ นั่นไงโอ keep inventory ไม่ไม่ไม่เป็นไรด้วยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมตีไม่ได้นะฮะเพราะงั้นต้องรีบเปิดแล้วครับโอเคผลบ้าอะไรเนี่ยโดโลโดโลเปิดท้องไอเอ็ดอ๋ออุ้ยสาวผล โดโกโดโกว่าไอเอ็ดแล้วฮะเสร็จแน่ไอชั่วไอเร็วกึกโดนไอบล็อกไอบล็อกอัดจบจบ อือเรียบร้อย โอ้ยผลที่เอ๋เหี้ยครับช่วยชีวิตครับผลน้ำแข็ง นี่สามผลได้หมดเลยครับ โอเคผมว่าในช่วงคับขัน สร้างบ้านโดยไอเอเลยฮะเงี้ยไอเอครับอย่างเทพ เยี่ยมจุง โอ้ยทำไมทำไมผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆฮะ บ้า โชคดีมากครับตอนนี้เอ้า ทางขึ้นบ้านเราอยู่ไหนโอ้อยู่นี่โอเค ไปจัดการครับตัวข้างบนโหทำเราเจ็บแค้นมาหลายวันมา เดี๋ยว ผล ผลอะไรบ้างที่เราได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดโลโดโลนะครับผลเทียนกับผลอะไรเนี่ย โดโกโดโกผลผลพิษครับของแม็กเจแลนกับไอผลเทียนของอะไรไม่รู้ลืมนะครับ ไอไอเออไอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการมันก่อนครับเอ๊ะทำอะไรไม่โดนอุ้ยไอบล็อกไม่ไอบล็อก นี่ครับผมว่า skin มันเปลี่ยนใหม่นะฮะดูดิ อ่ะงี้ครับโคตรสวยอ่ะ ดีกว่าอันที่แล้วเยอะเลยฮะ แต่ถ้าเป็นแบบเวอร์ชันธรรมดาก็ยังไม่ค่อย ยังเหมือนเดิมฮะยังไม่เปลี่ยน แล้วตูจะทำอะไรของเราวะเนี่ย โอ้เริ่มงงกับตัวเองแล้วฮะ โอ้โห iron ยี่สิบกว่าชิ้นครับหายเกลี้ยงฮะครั้งแรก แต่ถ้าเรากินผลปีศาจแล้วก็ว่ายน้ำไม่ได้แล้วฮะก็ จบเฮเลยฮะ เป็นผลพารามีเซียมสองผลหรือเปล่าใช่ด้วยครับ ผมว่าต้องสร้างสร้างกล่องนะฮะ อืมมา ไปก่อนนะพี่ฮิเอะฮิเฮฮะ เออแต่ก็ว่ายน้ำได้ก็ได้อยู่ครับฮิเอะฮิเอะคือมันจะทำให้น้ำเป็นน้ำแข็งก็สามารถเดินบนน้ำได้โหจับแมวมากครับอย่างนี้ เราได้เวลาครับย้ายบ้านครับ มันไม่มีใครสามารถทำอะไรกับผลสายโลเกียได้แล้วฮะอย่างเงี้ย แต่เหมือนจะได้ยินมาบ้างว่ามันมีตัวที่ตีเราเข้าด้วย โอ้โหไงล่ะ โลกวันพีชธรรมดาครับ ถ้าสายโลเกียไม่มีใครตีเราเข้ายกเว้นใช้ฮาคิ แต่พวกนั้นน่าจะมีฮาคิผมว่าเนี่ย ยักษ์ทะเลเหรอเขาที่แล้วทำไว้หนักมากไอ้หนู เอาสักหน่อยไหมอ๋อไม่เข้าเนี่ยอึ้งอุ้ยอุ้ยโดนเว้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปกินซะ เอาไปกินไอ้ม็อก drop อะไรด้วย drop เครื่องเสียงไงเนี่ยจ๊ะ โอเค drop drop ธงหรือเปล่าใช้ด้วยกันฮะไม่เคยใช้เหมือนกัน อ่ะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจัดการมันได้แล้วฮะโอเคไปดีกว่า มันมีท่าอะไรบ้างเนี่ย ไอบล็อกไอเอ็ดอะไรไอบอลแล้วก็อะไรนี่ครับ ไอซ์บล็อกอะไรเนี่ยครับมันเหมือนเป็นนกฮะ นกสีขาวๆวิ่งใส่โห damage แม่งรุนแรงจริงครับ กับท่าแรกฮะ ไอซ์บล็อก ท่าที่สองรู้สึกจะเป็นไอเอสนะฮะ เป็นเหมือนผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะฮะถ้าเคยอ่านวันพีชมาหลังๆน่าจะตื่นแล้วโอเคแล้วตัวบ้าอะไรมันร้องแถวนี้ได้ยินเสียงนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหไม้บอกกล่าวโดนโดนขังโดนขัง ไปดีกว่า ไปดีกว่า เสียงเสียงมันแสบหูมากไอ้นกตัวนี้อะไรก็เหรอ โดนอุ๊ยโดนนกกิน ไปดีกว่าไปแล้ว นี่ไงสถานที่ ที่บ้านเราจะอยู่ เราจะสร้างเรือลำหนึ่งฮะ โอเคนี่ไงเรือเรือลำนี้ฮะใช่ป่าวะ แถวๆนี้แหละที่ได้กล่องเงินมา อ๋อแล้วจะข้ามไปไงอ๋อตรงนี้ครับมีดันเจียนด้วยลงสำรวจแป๊บไม่เอาดีกว่ากลับกลับกลับแล้ว บังอาจมากเจ้าหนูเจอ ผลปีศาจที่ที่โคตรแข็งแกร่งนะฮะเป็นของ อาโอคิ อดีตพลเอกครับตอนนี้ครับไม่รู้ว่าเขาอยู่กับใครอะไรยังไงฮะ รู้สึกว่าเหมือนได้ข่าวว่าไปอยู่กับหนวดขาว แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่าฮะโอเค เอ้ยไม่ใช่อยู่กับหนวดขาวหนวดดำโอ้โหพูดผิดครับ ขออภัยด้วยมันสับสนมันหนวดดวดเหมือนกัน หนวดขาวนั่นมองเท่งฮะในมารินฟอร์ดไปแล้ว โอเคไอ้วัวบ้าเอามากินซะเนื้อนายอร่อยเนี่ย อ้าวธงธงตีหน้า เอาไปกินเอื้อหรอวิ มันจะสามลุมหนึ่งหรือ ไม่เป็นไรครับ ไปกินหน่อย โอเคเจอไอบล็อกไอไม่ใช่ไอบล็อกครับไอเอ็ดอุ้ยทำไมไอเอ็ดมันขึ้นมาอ๋อเป็นต้นไม้ โดนตีสักหน่อยไหมกิน โอเคผมว่าเดี๋ยวอยากขึ้นมากเลยอะ จะต้องหาบ้านหลังแรกให้เราให้ได้ก่อนฮะ โอเคผมตัดสินใจแล้วครับเราจะสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยฮะมีท่าเรือด้วยไง โอ้โหไอตัวนั้นครับคู่อริเราเลยแหละฮะ เอาจริงหรือ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวข้ายังไม่ โหมันกวนใจผมมากเลยนะเนี่ย เอาเตียงวางก่อนเนี่ยตรงนี้แหละครับ โอ้ยนายสามวีนะเว้ยถ้าไม่ไปฆ่าทิ้งนะเว้ย ไม่ไปด้วยนี่เจอขังขังขังสด ขังสดครับเสียงเสียงโคตรหนวกหูเลย โอเคไปดีกว่า โอ้เสียงดังไอ้หนู โอ้เป็นเสียงกำลังควายของพ่อมันนะฮะโอเค ได้เวลาสร้างบ้านเอาพอพอพอแบบอยู่ได้ก่อนแล้วกันนะ โอเคบ้านพออยู่ได้ ผมไม่น่าว่าไม่น่าจะเรียกบ้านครับเรียกกระต๊อบดีกว่าอย่างเงี้ย โอเคตัดไว้เพิ่มครับ เมื่อกี้ก็ตัดไปรอบนึงนะฮะแต่ก็เจอพิษ ว่ามัน keep inventory ไม่ได้ด้วยไม่รู้ทำไมนะฮะ หรือว่าตัวมอดเขาจะแกล้งเราหรือเปล่าไม่ให้แบบใช้สูตรโกงเงี้ย โอเคตัดก่อน เมื่อกี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา สร้างบ้านแบบไวที่สุดครับน่าจะสักสามสี่บล็อกเดี๋ยวหัวชนโอ๊ะตก ไม่เป็นเลย โอเควางไม้ไม่พออีกนะฮะไม่อยากตัดเพิ่มขี้เกียจแล้วด้วยเนี่ยอ้อเอานี่มาวางเลยครับหน้าบ้าน ติดได้ไหมเอาติดได้ด้วยโอ้โหแจมฮะติดอย่างนี้เลยฮะ เยี่ยมไหมติดข้างดีกว่าสวยดี ไม่จะติดข้างโอ้ ชักมัน <laughs> ติดข้างหน้าก็ได้โห อ่าติดข้างครับอย่างเทพอย่างเงี้ย เราจัดการเจ้ายักษ์ทะเลได้แล้วนั่นไงอีกตัวนั้นฆ่ามันจะมันจะ drop ธงฮะ ไอตัวนี้ตัวอะไรอีกเนี่ยคุ้นๆเหรอกอบบินเองกอบบินเองจ้ากอบบินเอื้อ drop อะไรด้วยครับเดี๋ยวค่อยไปเอาเพราะว่ามันอยู่ในน้ำฮะเอาไม่ได้ด้วย โอเคตัดไม้เพิ่ม สักสองสามชิ้นก็จะพอนะฮะโอเค เดี๋ยว part หน้าผมว่าจะไปสำรวจข้างบนดูหน่อยนะฮะ ก็หาผลปีศาจอยากได้ผลที่มันบินได้ฮะเช่นผลของของของโดฟามิงโก้นะฮะที่เกี่ยว เกี่ยวเมฆ ผลของใครอีกวะที่บินได้มั้งเนี่ย ผลฟินิกมันโก้ครับบินได้เหมือนกันนะ แต่อยากได้ผลสายโลเกียอ้าวผล warp ก็ได้ครับของคิซารุนะครับไม่ใช่ผล warp ผมแสงสามารถ warp ได้โอเค เดี๋ยวต่อบ้านก่อนฮะ เดี๋ยวบ้านเรา จะโดนอ๋อ วิธีง่ายที่สุดครับ <laughs> เหมือนเหมือนบ้านเหมือนหลุมฝังศพจริงวะเนี่ย นี่เลยครับบ้านโห อ้าวลืมไปเป็นทรายใช่ไหม โอเคไหนไหนประตูไม่มีด้วยประตูเดี๋ยวเขาไปตีบนเรือเอาแต่เราก็ไปไม่ได้ต้องคราฟเรือก่อนฮะ เดี๋ยว part นี้ครับผมขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยว part หน้านะฮะ เดี๋ยวเดินหาที่ใกล้ๆดีกว่านู่นเลยครับ เราไปสำรวจตรงไหนดีตรงตรงนู้นดีกว่าครับนู่นเลยครับแล้วก็หาผลปีศาจ อย่าได้ผลสายโลเกียอีกฮะ โอเคครับพบใหม่กับผมคนเดิมครับเดี๋ยว part หน้าไอฟิลกับตะวันน่าจะมาด้วยโอเคพบใหม่ครับสวัสดีครับ